ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ครับ
ก็ มัน ผมว่าทุกอย่างมันดีหมดแล้ววันเนี้ยคือมัน พลาดแค่จุดนี้เลย คือคิดว่าทุกคนทำเต็มที่ตั้งแต่วินาทีแรกแบบ aggressive ดุดันแบบ เราทำงานกันค่อนข้างดี แต่ว่าผลสกอร์ไม่เป็นใจก็ เดี๋ยวเราคงต้องกลับไป ทำให้มันดีกว่านี้ครับ ก็โฟกัสทีละเกม ทำให้มันดีในแต่ละเกมครับผม
เป้าหมายยังคงเหมือนเดิม
ก็ครับมันก็ พิสูจน์กันด้วยวิทยาศาสตร์เนาะมันฟุตบอลมันขอแค่ เราก็ต้องการแต้มที่เราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราต้องมีกี่แต้มเราถึงจะไปได้ คือเราพยายามที่จะทำให้มันได้ตามเป้าตามจำนวนโอเค มันอาจจะ มีสะดุดบ้างแพ้บ้าง แต่ว่ามันผมเชื่อว่ามันยังมีโอกาสครับผม
ฝากถึงแฟนบอลที่ยังหนุนเราอยู่วันนี้มาเยอะมาก
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลครับวันนี้ที่เข้ามาเชียร์ส่งพลังเชียร์ค่อนข้างที่ฮึกเหิมพอสมควรที่จะ ทำให้บรรยากาศมันสนุกก็ฝากเป็นกำลังใจในเกมต่อไปด้วยนะครับครับขอบคุณครับ